ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอโรนัลโดลุยต่อเฟร็ดคืนตัวจริงส่องไลน์อัพแมนยูบุกรังแอตมาดริด คาด สิบเอ็ด ตัวจริงแมนเจ็ตในเกมบุกรังแอตมาดริดมีโอกาสที่เฟร็ดจะคืนตัวจริงหลังลงเป็นตัวสำรองแล้วยิงใส่ลีดขณะที่แดนหน้ายังเป็นคริสเตียโน่ โรนัลโดรอกระทุ้งตะข่ายเหมือนเดิม ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจสามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ ราล์ฟ รังนิกผู้จัดการทีมชั่วคราวแมนยูไนเต็ดจะนำทัพปีศาจแดงบุกไปเยือนแอตเลติโกมาดริดทีมแกร่งของสเปนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรกคืนวันพุธที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ สามนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ปีศาจแดงน่าจะกลับมามีความมั่นใจเต็มเปี่ยมอีกครั้งหลังนัดล่าสุดในพรีเมียร์ลีกบุกไปเอาชนะลีดยูไนเต็ด สี่ต่อสอง ถึงหลังเอลแลนด์โรดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ส่งผลให้ยึดอันดับสี่ของตารางไว้ได้อย่างเหนียวแน่น ทำให้มีโอกาสดีที่ติดท็อปโฟร์ในฤดูกาลนี้ สำหรับ สิบเอ็ด ตัวจริงของปีศาจแดงในเกมบุกรังตราหมีนั้นรังนิกคงใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ต่อไปโดยมีดาบิด เด เคอาผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนลงเฝ้าเสา ส่วนแผงแบ็กโฟร์ให้ดิโก้ดาโลกลับมายืนแบ็กขวาแทนอารอนวานบิซากาโดยมีลุคชอประจำการแบ็กซ้ายขณะที่คู่เซนเตอร์แบ็กใช้แฮร์รี่แม็กไกวร์เล่นร่วมกับราฟาแอล วารานที่คงกลับมาสมบูรณ์แล้ว ด้านมิดฟิลด์คู่กลางส่งเฟร็ดกลับมาเป็นตัวจริงหลังนัดชนะลีดลงมาเป็นตัวสำรองแล้วทำประตูได้โดยจะได้ยืนคู่กับปอล ป็อกบาทำให้สกอตต์แม็กโทมินีต้องถอยไปรอโอกาสอยู่ที่ข้างสนาม ส่วนสามแนวรุกให้จาดอน ซานโช่ลงลากเลื้อยทางฝั่งขวาขณะที่บรูโน่ แฟร์นันด์เดสทำเกมตรงกลางแล้วให้แอนโทนี อีลองกาลงมาเป็นตัวจริงฝั่งซ้ายหลังเพิ่งซัดประตูใส่ลีดจากการลงมาเป็นตัวสำรอง ขณะที่กองหน้าตัวเป้ายังคงเป็นหน้าที่ของคริสเตียโน่ โรนัลโดดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสเหมือนเดิมหลังเอดินสันคาวนี่หัวหอกอุรุกวัยยังไม่ฟิตสมบูรณ์ ก่อนถึงยกแรกเทียบฟอร์มแอตมาดริดปะทะแมนเต็ดในถ้วยแชมเปี้ยนลีก หนึ่งในเกมรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ที่คนให้ความสนใจกันในระดับหนึ่งก็คือการดวลกันระหว่างแมนเต็ดกับแอตเลติโกมาดริดเพราะต่างก็ถือเป็นทีมใหญ่ทั้งคู่หากดูจากชื่อชั้นของสโมสร แถมดาบิด เด เคอาผู้รักษาประตูปีศาจแดงยังจะได้เจอกับทีมเก่าของตัวเองอีกต่างหาก แน่นอนหากดูกันที่เรื่องฟอร์มการเล่นนั้นต้องบอกว่าผลงานโดยรวมของทั้งสองสโมสรถือว่าน่าผิดหวังหลังจากแมนเต็ดยังมีสภาพลูกผีลูกคน ส่วนแอตมาดริดก็ฟอร์มตกอย่างน่าใจหายทั้งที่ซีซั่นก่อนคว้าแชมป์ลาลิก้ามาครองได้ถึงกระนั้นเกมระหว่างทั้งสองทีมก็ยังถือว่าน่าสนใจอย่างมากอยู่และวันนี้เราจะมาลองเปรียบเทียบฟอร์มหกนัดในรอบแบ่งกลุ่มของทั้งคู่ก่อนจะถึงยกแรกกันสักหน่อย โดยสถิติเหล่านี้จะอ้างอิงจาก WhoScored และ เอฟ บี อาร์ อี เอฟ สองสื่อด้านการบันทึกสถิติเป็นหลัก การยิงทั้งสองทีมถือเป็นทีมที่หาโอกาสทำประตูได้น้อยพอๆกันตลอดทั้งหกนัดในรอบแบ่งกลุ่มแมนยูไนเต็ดมีค่าเฉลี่ยจังหวะการทำประตูเพียง สิบเอ็ดจุดห้า ครั้งต่อเกมส่วนแอตมาดริดอยู่ที่ สิบจุดสอง ครั้งต่อนัดซึ่งไม่ใช่ตัวเลขที่คู่ควรกับทีมระดับพวกเขาอย่างบาเยิร์นกับอินเตอร์มิลานที่เป็นอันดับหนึ่งด้านนี้นั้นยังมีค่าเฉลี่ยสูงถึง สิบแปดจุดหนึ่ง ครั้งต่อเกมเลย อย่างไรก็ตามเชื่อหรือไม่ว่าแมนยูไนเต็ดถือเป็นทีมที่มีเปอร์เซ็นต์การยิงตรงกรอบเยอะเป็นอันดับหนึ่งของแชมเปี้ยนลีกในตอนนี้จากการทำได้ถึง สี่สิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่แอตมาดริดทำได้น้อยกว่าเยอะมากโดยตัวเลขเพียง สามสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นอกจากนี้แมนยูไนเต็ดก็ยังมีตัวเลขผลต่างระหว่างประตูที่เกิดขึ้นจริงๆกับจำนวนประตูที่น่าจะเป็นอยู่ที่บวก สองจุดเจ็ด ด้วยหรือก็คือพวกเขายิงประตูได้มากกว่าที่ควรจะเป็น สองจุดเจ็ด ลูกตรงกันข้ามกับทีมของกุนซือดิเอโก ซิเมโอเน่ที่มีตัวเลขในด้านนี้อยู่ที่ลบ ศูนย์จุดห้า โดยสถิติจำนวนประตูที่น่าจะเป็นคือการพิจารณาว่าจังหวะยิงแต่ละครั้งมันควรจะเป็นประตูหรือไม่ซึ่งจะวัดจากหลายๆปัจจัยอย่างเช่นทิศทางการยิงพื้นที่การยิงการที่ตอนยิงโดนประกบติดอยู่หรือไม่เป็นต้น เกมรับ แต่ไหนแต่ไรมาทีมของซิเมโอเน่มักจะขึ้นชื่อลือชาเรื่องการมีเกมรับที่เหนียวแน่นเป็นลำดับต้นๆของทวีปยุโรปอย่างไรก็ตามมันปฏิเสธไม่ได้ว่าในซีซั่นนี้เกมรับของตราหมี drop ลงเยอะมากเอาแค่จนถึงตอนนี้พวกเขาก็ถือเป็นทีมที่มีจังหวะพลาดซึ่งนำไปสู่การเสียประตูมากที่สุดเป็นอันดับสองร่วมของแชมเปี้ยนลีกอยู่แล้วที่จำนวนห้าครั้งขณะที่ตัวเลขตรงจุดนี้ของแมนยูไนเต็ดอยู่ที่สองหนด้วยกัน ขณะเดียวกันแม้ว่าทั้งสองทีมจะเสียประตูไปแปดลูกแต่นักเตะของแมนยูไนเต็ดมีเปอร์เซ็นต์สกัดโดนบอลที่น่าประทับใจด้วยจำนวน สี่สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ สูงเป็นอันดับสามของแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ส่วนแอตมาดริดทำได้ สี่สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึงกระนั้นแอตมาดริดก็ทำได้ดีกว่าในด้านการไล่กดดันเพราะพวกเขามีเปอร์เซ็นต์การกดดันจนคู่แข่งเสียบอลอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ กับการเล่นเกมทั่วยุโรปในฤดูกาลนี้ส่วนของแมนยูไนเต็ดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันแอตมาดริดก็ปล่อยให้คู่แข่งมีจังหวะลุ้นประตูอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ครั้งต่อนัดน้อยกว่าฝั่งแมนยูไนเต็ดที่มีตัวเลขด้านนี้อยู่ที่ สิบสี่จุดห้า หนต่อเกมด้วย การผ่านบอล แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คือจำนวนการผ่านบอลเข้าเป้าโดยรวมของแมนยูไนเต็ดกับการเล่นเกมแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ขณะที่แอตมาดริดทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรจากการที่พวกเขาผ่านบอลเข้าเป้าได้เพียง เจ็ดสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ขณะที่ถ้าดูแค่การผ่านบอลที่นำไปสู่จังหวะการลุ้นทำประตูแล้วแล้วก็แมนยูไนเต็ดทำผลงานตรงจุดนี้ไปได้ แปดจุดสาม ครั้งต่อเกมโดยที่แอตมาดริดทำได้ เจ็ดจุดสอง หนต่อนัด โดยที่ทีมดังจากอังกฤษยังมีจังหวะผ่านบอลเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายได้ดีกว่าด้วยที่จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ครั้งส่วนแชมป์เก่าของลีกสเปนทำไปได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม หน เปรียบเทียบผลงานของแอตมาดริดกับแมนยูไนเต็ดในศึกแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง แอตมาดริดจำนวนประตูที่ยิงได้ เจ็ด แมนยูไนเต็ด สิบเอ็ด จังหวะยิงประตูต่อหนึ่งนัดแอตมาดริด สิบจุดสอง แมนยูไนเต็ด สิบเอ็ดจุดห้า เปอร์เซ็นต์การยิงตรงกรอบแอตมาดริด สามสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แมนยูไนเต็ด สี่สิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ผลต่างระหว่างประตูที่ทำได้กับจำนวนประตูที่น่าจะเป็น แอตมาดริดลบ ศูนย์จุดห้า แมนยูไนเต็ดบวก สองจุดเจ็ด จำนวนประตูที่เสียแอตมาดริด แปด แมนยูไนเต็ด แปด จังหวะพลาดที่นำไปสู่การเสียประตูแอตมาดริด ห้า แมนยูไนเต็ด สอง เปอร์เซ็นต์สกัดโดนบอลแอตมาดริด สี่สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แมนยูไนเต็ด สี่สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์การกดดันที่ทำให้คู่แข่งเสียบอลแอตมาดริด ยี่สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ แมนยูไนเต็ด ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จำนวนครั้งที่คู่แข่งมีโอกาสลุ้นประตูต่อหนึ่งนัดแอตมาดริด สิบเอ็ดจุดเจ็ด แมนยูไนเต็ด สิบสี่จุดห้า เปอร์เซ็นต์ผ่านบอลเข้าเป้า แอตมาดริด เจ็ดสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ แมนยูไนเต็ด แปดสิบสี่ เปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยจังหวะผ่านบอลที่นำไปสู่การลุ้นประตูต่อหนึ่งนัด แอตมาดริด เจ็ดจุดสอง แมนยูไนเต็ด แปดจุดสาม จำนวนครั้งการผ่านบอลเข้าพื้นที่สุดท้าย แอตมาดริด หนึ่งร้อยห้าสิบสาม แมนยูไนเต็ด หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ประเด็นที่น่าสนใจก่อนเกมแชมเปี้ยนลีกปีศาจแดงบุกรังตราหมี หนึ่ง ปัญหาเรื้อรังของตราหมีฤดูกาลนี้ สิ่งหนึ่งที่ทีมของดิเอโก ซิเมโอเน่แตกต่างไปจากปีก่อนๆ โดยเฉพาะฤดูกาลที่แล้วคว้าแชมป์ลาลิก้ามาครองได้อย่างชัดเจนนั่นก็คือ เกมรับอันแข็งแกร่งที่เป็นจุดของพวกเขามาแต่ไหนแต่ไร กลับหายวับไปอย่างน่าตกใจในซีซั่นนี้ จนทำให้ผลงานโดยรวมในฤดูกาลนี้ดูไม่ดุดันน่ากลัวเหมือนเคย ชนิดที่ในรายการนี้ก็เกือบไม่ได้เข้ารอบอีกทั้งในลีกก็รั้งอันดับห้าตามหลังจากฝูงเรอัลมาดริดห่างถึง สิบห้า คะแนน และเสียประตูไปถึง สามสิบสี่ ลูก มากที่สุดในบรรดา สิบเอ็ด อันดับบนสุดของตารางเลยทีเดียว สอง โรนัลโดเคยเป็นผู้พิฆาตตราหมี หลายคนอาจจะคิดไม่ถึงว่าสโมสรที่คริสเตียโน่ โรนัลโดซุปเปอร์สตาร์วัย สามสิบเจ็ด ปีของแมนยูไนเต็ดมีส่วนร่วมกับการทำประตูได้มากที่สุดในอาชีพการค้าแข้ง นั่นคือทีมที่มีแผงหลังอันหนาแน่นอย่างแอตเลติโกมาดริดถึง สามสิบสี่ ครั้ง เจอการพบกัน สามสิบห้า เกม กับทั้งเรอัลมาดริดและยูเวนตุสที่เป็นที่จดจำและเพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆ นั่นคือรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายรายการนี้เมื่อปี สองพันสิบเก้า ที่เจ็ดโดกดแฮตทริกผ่ามาลายพลิกแซงชนะตราหมีด้วยสกอร์รวม สามต่อสอง แต่ก็อย่าลืมว่านั่นเป็นอดีตอันหอมหวาน เพราะ ซี อาร์ เซเว่น ในฤดูกาลนี้ผลงานช่างแตกต่างออกไป คงต้องมาลุ้นกันว่าการโคจรกลับมาเจอกันอีกครั้งนี้ จะสามารถปลุกวิญญาณเพชฌฆาตของเขาให้กลับมาลุกโชนอีกครั้งได้หรือไม่ สาม อังเคล กอเรอา ตัวอันตรายตราหมี หากจะพูดถึงตัวรุกชื่อดังของแอตมาดริดในฤดูกาลนี้หลายคนคงนึกถึงชื่อของหลุยส์ ซัวเรซ อองตวนกริสมัน ชูเอาเฟลิกซ์ หรือยานิก กาลาสโก แต่หารู้ไหมว่าเดอะแบกในเกมรุกของพวกเขาฤดูกาลนี้กลายเป็นอังเคล กอเรอา ดาวเตะชาวอาร์เจนตินาวัย ยี่สิบหก ปี ที่ยืนทำหน้าที่ในตำแหน่งหน้าต่ำอยู่ระหว่างกองกลางและกองหน้าได้อย่างโดดเด่นแซงหน้าหลายๆคนไป แถมที่พัฒนาขึ้นมาชัดเจนในปีนี้นั่นก็คือการจบสกอร์อันเฉียบขาด จนณเวลานี้มีดีกรีการเป็นถึงดาวซัลโวของทีมที่ สิบสอง ประตูอีกด้วย ผลงานโดดเด่น ซิโมเน่ชมรังนิกพาแมนยูแข็งแกร่งขึ้น ซิโมเน่เผยว่าผู้จัดการทีมคนใหม่ทำให้พวกเขามีความแข็งแกร่ง มีทีมเวิร์กที่ดี และมีความมุ่งมั่นที่น่าประทับใจ เรากำลังเจอกับหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดของโลก พวกเขาแพ้เพียงแค่นัดเดียวจาก สิบห้า เกมหลังสุด พวกเขาพัฒนาขึ้นภายใต้การคุมทีมของกุนซือคนใหม่ พวกเขาเป็นทีมที่มีความดุดัน เล่นกันแบบมีชีวิตชีวา โดยที่มีแนวรุกเก่งมากๆ รวมถึงมีนักเตะที่ดีมากๆหลายคน พวกเขากำลังพยายามอย่างหนักในการผนึกพรสวรรค์ภายในทีมเข้าด้วยกัน มันจะเป็นงานที่ยากมากแน่นอน ผมเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับคุณค่าของคู่แข่งอยู่เสมอ แต่เราจะพยายามหาทางเล่นงานพวกเขาให้ได้ เฟร็ดกองกลางเขาฮีโร่แมนยูไนเต็ดทำตัวไม่ถูกกาลเทศะเพราะทีมกำลังจะเล่นเกมสำคัญแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมนัดแรกเยือนแอตมาดริดแต่เลือกแสดงความเห็นวิจารณ์ยุทธศาสตร์สโมสรตั้งราล์ฟ รังนิกรักษาการผู้จัดการทีมนั้นผิดพลาดสิ่งที่ควรทำคือหากุนซืออยู่โยงปั้นโปรเจกต์ เฟร็ดเพิ่งลงมาสำรองแล้วทำประตูสำคัญหลังเกมเชือดลีดสุดมัน สี่ต่อสอง แถมในยุครังนิกก็ถือว่าได้รับความเชื่อใจระดับต้นๆในแดนกลางหากไม่เจ็บไม่เดี้ยงต้องอยู่ไลน์อัพแรก อย่างไรก็ตามดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ปีกลับเลือกอัดแนวคิดของผู้บริหารองค์กรแถมพาดพิงลูกพี่โดยตรงก็น่าสนใจว่าจะมีผลกระทบเชิงลบตามมาหรือไม่ มันก็แปลกๆอยู่นะเฟร็ดตอบคำถาม ที เอ็น ที Sport Brazil เรื่องการตั้งรังนิกเป็นรักษาการผู้จัดการทีม ผมทราบว่าโลกของฟุตบอลมันต้องการผลการแข่งขันที่ดีอย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือแผนงานระยะยาว คิดว่ามันแย่นิดหน่อยสำหรับเราที่ไม่มีใครคนนั้นณปัจจุบันมันแค่บรรลุเป้าหมายระยะสั้น แถมหลังจบฤดูกาลปัจจุบันก็ยังไม่ทราบเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น ยูไนเต็ดโหยหาแชมป์เพราะล่าสุดคือยูโรปาลีก สองพันสิบเจ็ด ถว่าในการเตะแชมเปี้ยนลีกรอบน็อกเอาท์นั้นผลงานไม่ดีเลยนับจากเข้าชิงเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ต่อมาก็ชนะได้แค่ สองจาก สิบสอง เกม ทุกคนที่มาร่วมงานสโมสรนี้เพราะอยากได้แชมป์กองกลางที่เหลือสัญญาอีก สิบหก เดือนเสริม เหมือนกันหมดไม่ว่าผมบรูโน่ แฟร์นันเดส อเล็กเตเลส คริสเตียโน่ โรนัลโด เจดอน ซานโช หรือคนอื่นๆเราอยากเป็นแชมป์แต่มันก็ไม่ตกถึงท้องนานแล้ว โดยความเคารพต่อ บี อาร์ เอล นัดชิงยูโรปาลีกซีซั่นก่อนเราสมควรต้องเป็นผู้ชนะในเกมนั้นแต่ก็ล้มเหลว สำหรับสโมสรนี้สิ่งสำคัญก็คือต้องมีแผนงานที่ดีขึ้นหากคุณเล่นบอลไม่หวังถ้วยรางวัลก็ไม่สมควรมาอยู่แมนยูไนเต็ด ไปต่อหรือแยกทางเผยผลสำรวจแฟนแมนยูเรื่องอนาคตโรนัลโด The Athletic สื่อกีฬาชื่อก้องระบุจากการสำรวจของพวกเขามีแฟนบอลแมนยูไนเต็ดเกินครึ่งหนึ่งที่อยากให้ทีมขายคริสเตียโน่ โรนัลโดหลังจบฤดูกาลนี้โดยมีการสำรวจได้ว่าพวกเขาอยากได้ใครมาเป็นกุนซือแบบถาวรคนใหม่ แฟนบอลเกินครึ่งหนึ่งของแมนยูไนเต็ดไม่ต้องการให้คริสเตียโน่ โรนัลโดดาวเตะชาวโปรตุเกสอยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าตามการสำรวจของ The Athletic สื่อกีฬาชื่อดัง โรนัลโดถือเป็นนักเตะขวัญใจคนหนึ่งของแฟนบอลแมนยูไนเต็ดจากการที่เขาเคยทำผลงานได้สุดยอดในสมัยแรกที่อยู่กับทีมจนพาทีมคว้าแชมป์มาครองได้หลายรายการซึ่งเจ้าตัวก็เพิ่งย้ายกลับมาอยู่กับทีมด้วยสัญญาสองปีเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและปัจจุบันก็เป็นดาวซัลโวสูงสุดของทีมจากการทำได้สิบห้าลูกจากการลงเล่นในทุกรายการแต่มันก็มีข่าวเชิงลบเกี่ยวกับเขาออกมาเหมือนกัน ทั้งนี้ The Athletic อ้างว่าพวกเขาได้ลองทำการสำรวจความเห็นของแฟนบอลแมนยูไนเต็ดและมีจำนวน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มองว่าทีมรักของพวกเขาควรจะปล่อยโรนัลโดออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะมองว่าการมีอยู่ของเขาอาจจะส่งผลกระทบกับแผนการทำทีมของกุนซือคนใหม่ได้ โดยเดิมทีก็เคยมีคนตั้งประเด็นว่าการเข้ามาของโรนัลโดมันส่งผลกับแผนการจัดทีมของโอเลกุนนาร์โซชาอดีตนายใหญ่แมนยูไนเต็ดเหมือนกัน สื่อเจ้าเดิมเสริมว่ามีราว สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่มองว่าโรนัลโดส่งผลกระทบที่แย่หรือแย่มากๆกับสไตล์การเล่นของแมนยูไนเต็ดในตลอดช่วงหกเดือนที่ผ่านมาแต่แฟนบอลส่วนใหญ่ก็ยังอยากให้เขาเป็นตัวจริงกับการเล่นในฤดูกาลนี้ไปก่อน ในขณะเดียวกันก็มีเหล่าสาวกเรดอาร์มี่มากถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่อยากได้เอริกเทนฮากมาเป็นกุนซือคนใหม่ด้วยตรงกันข้ามกับรายงานของมาริโซโปเชติโนที่ได้รับเสียงสนับสนุนแค่ ยี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ริโอ เฟอร์ดินานด์อดีตปราการหลังทีมแมนยูไนเต็ดออกโรงสดุดีผลงานของราล์ฟ รังนิกอย่างเต็มที่หลังกุนซือชาวเมืองเบียร์พาผีแดงเก็บแต้มในพรีเมียร์ลีกได้มากกว่าลิเวอร์พูลทีมคู่ปรับและเป็นรองแมนซิตี้ทีมจ่าฝูงแค่รายเดียวเท่านั้น รังนิกคุมทีมแมนยูไนเต็ดได้อย่างยอดเยี่ยมมีแค่แมนซิตี้ทีมเดียวที่เก็บแต้มได้มากกว่านับตั้งแต่เข้ามาที่นี่เฟอร์ดินานด์ระบุเมื่อ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ดังนั้นเขาจึงทำงานได้ไม่เลวเลยในแง่ของการเก็บแต้มคุณต้องบอกว่าเขาสอบผ่านในตอนนี้ ทุกคนบอกว่าลิเวอร์พูลกำลังบินสูงและมันเป็นฟอร์มของแชมป์แต่พวกเขาเก็บแต้มได้ไม่มากเท่ากับรังนิกนับตั้งแต่เข้ามาที่นี่ ผมเข้าใจดีว่าทีมยังเล่นกันได้ไม่ลงตัวยังมีหลายเรื่องให้ต้องปรับปรุงแต่ในแง่ของแต้มบนตารางคุณจะขออะไรอีก อย่างไรก็ดีผมไม่คิดว่าเขาจะได้งานผู้จัดการทีมและเขายังมีเกมใหญ่รออยู่ทั้งแมนซิตี้ลิเวอร์พูลแอตเลติโกมาดริดดังนั้นเขาจึงต้องแสดงฝีมือในเกมเหล่านี้และเขาจะได้รับการพิพากษา ทั้งนี้ลิเวอร์พูลเก็บได้ ยี่สิบสาม แต้มจาก สิบ เกมในลีกนับตั้งแต่รังนิกเข้ามาคุมทีมผีแดงซึ่งเขาคุมทีมลงเล่น สิบสอง นัดและเก็บได้ ยี่สิบห้า แต้ม อย่างไรก็ดีเมื่อเทียบเป็นแต้มต่อเกมหงแดงเหนือกว่าจากตัวเลข สองจุดสาม แต้มขณะที่ผีแดงทำได้ สองจุดศูนย์แปด แต้มต่อเกม ด้านแมนซิตี้ซึ่งเก็บได้ ยี่สิบแปด แต้มจาก สิบเอ็ด นัดมีแต้มเฉลี่ยต่อเกม สองจุดห้าห้า แต้ม ไม่คงเส้นคงวาสโคชี้ป็อกบาถ้าท็อปฟอร์มเล่นให้ลิเวอร์พูลได้สบายสโคเผยว่าป็อกบาในฟอร์มที่ดีที่สุดนะสามารถอยู่ในลิเวอร์พูลชุดนี้ได้เขาคือภาพสะท้อนของสโมสรแมนยูไนเต็ดในตอนนี้นักเตะทุกคนของที่นั่นขาดความคงเส้นคงวา คนที่กำลังทำงานให้สโมสรในตอนนี้ต่างก็มีผลงานที่ไม่คงเส้นคงวากันทั้งนั้น ผมเป็นคนที่มักจะตำหนิพอหนักมากก็จริงแต่ถ้าคุณเป็นนักเตะของคู่แข่งที่ต้องไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดโดยที่ต้องเจอกับแค่เฟร็ดและแม็กโทมิเนแล้วล่ะก็คุณก็จะเล่นได้สบายๆตลอดทั้งเกมแน่ ประเด็นก็คือคุณไม่รู้ว่าคุณจะเจอกับพอเวอร์ชันไหนแต่เมื่อไรก็ตามที่เขาเล่นด้วยฟอร์มที่ดีสุดของตัวเองได้นะเขาถือเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเลยในทางกลับกันถ้าวันไหนเขาไม่ท็อปฟอร์มแล้วทีมต้องเจอกับลิเวอร์พูลและแมนซิตี้แล้วล่ะก็พวกเขาก็อาจจะเจอปัญหาได้เลยนอกจากนี้มันยังมีประเด็นที่ว่าปีหน้าแมนยูไนเต็ดจะหาใครมาแทนเขาด้วย เปิดผลโหวตแฟนแมนยูอยากได้ใครเป็นกัปตันให้โดอยู่ต่อไหม ดีแอตเลติกอังกฤษจะทำแบบสำรวจแฟนบอลแมนยูไนเต็ดว่าต้องการให้ใครเป็นกัปตันทีมโดยผลออกมาว่าอยากเห็นบรูโน่ แฟร์นันเดสกองกลางทีมชาติโปรตุเกสสวมปลอกแขนมากสุดที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ดาบิด เด เคอาผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนตามมาเป็นอันดับสองที่ผลโหวต ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนแฮร์รี่ แม็กไกวร์เจ้าของตำแหน่งคนปัจจุบันได้อันดับสามผลโหวต สิบสองเปอร์เซ็นต์ มากกว่าคริสเตียโน่ โรนัลโด้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นอกจากนี้แฟนบอลถึง หกสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยังเห็นว่าแม็กไกวร์ไม่ควรจะลงเป็นตัวจริงด้วยซ้ำหลังดาวเตะเจ้าของค่าตัว แปดสิบ ล้านปอนด์ทำผลงานไม่ดีในซีซั่นนี้ขณะที่ ห้าสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มองว่าบรูโน่เป็นผู้เล่นที่มีความสำคัญมากที่สุดในทีมด้วย นอกจากนั้น The Athletic ยังถามแฟนบอลอยากเห็นพอล ป็อกบากองกลางทีมชาติฝรั่งเศสที่จะหมดสัญญากับปีศาจแดงหลังจบฤดูกาลนี้อยู่เล่นที่โรงละครแห่งความฝันต่อไปหรือไม่ โดยผลออกมาว่ามีถึง ห้าสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่อยากให้อยู่ขณะที่ สี่สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อยากให้เล่นกับทีมต่อไป ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ